แล้ว เป็นยังไงดอกคูณหึ อาการเป็นไงมั่ง แต่มันอื้อออกแล้วได้อาวันนี้ ออกแล้วเนี่ยดีแล้วแหละ ยังไม่กิน กินยังไม่ได้ ดีนะไม่ตัวไม่แข็ง
ทำใส่กันเนี่ย
นะก็ควานนะ ต้องเรียกตัวมาด่วน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้มาอัปเดตอาการของแม่ดอกคูณนะคะ สาวน้อยของเรา น้องดอกคูณนะคะ อื้อออกแล้ว สบายตัวแล้วแหละ แต่ยังไม่ค่อยกินหญ้ากินสับปะรดเลยนะคะ ดูจะเละๆอย่างเงี้ย แต่เมื่อคืนตอนจนเช้าไม่มีอื้อเหรอ กินแล้วนี่นะ โอ้ยดีนะ ถ้าแม่แก้วเป็นนะ 3 วัน 4 วันนะ แม่แก้วก็เป็นเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะช้างน้อย แต่ช้างน้อยก็เป็นแล้วเขาจะยืดตัว ช้างแก่เป็นเพราะกินของผิด สำแดง โอ้กินแล้วกินแล้วหายแล้วแหละ แล้วนึกว่าจะเป็นเยอะเป็นมากๆจะเดินไม่ได้เด้เขานี่ก็ได้ มันอันทายออกหลายหม่องอยู่ตัวเนาะ ออกเป็นน้ำน้ำแฉะแฉะถ้ามันออกไวอย่างนี้มันหายไว แต่ถ้ามันออกช้า2-3 วันนะอืดอยู่ ท้องแฟบเลย มันเป็น3 วันนี่เลยได้เนาะ2 วันบ่เออ หายไวนะดอกคูณนะเป็นหายไวเนาะเราก็กลัวว่าจะเป็นแรง ถ้าบางเชือกเป็นแรงๆมันก็เดินไม่ได้เลยคำแก้วในคันบ่ซีมือนะบ่เศร้าได้แม่คำแก้วเฮานี่สาวน้อยไม่เป็นอะไรแล้ว กินสับปะรดแล้ว เมื่อคืนไม่กินเลยปวดท้อง กินสับปะรดอย่างอร่อยเลยนะคะ ช้างน้อยนะคะ ที่เขาเรียกว่ามันท้องอืดจะอื้อแตกอะไรเงี้ยจะขี้ไหลเนี่ยมันเป็นของช้างที่จะยืดตัวนะคะ จะยืดร่างยายก็อธิบายไม่ค่อยถูก พอเขาถ่ายเสร็จนะคะอื้อออกแล้วอะไรแล้วเนี่ยเขาก็ท้องเขาก็จะโล่งโล่งคราวนี้ก็จะกินเยอะขึ้นกว่าเก่าคราวนี้ก็จะตัวก็จะยืดจะสูงกว่าเก่า
ขี้ซุขี้ซุ
ขี้ซุ <laughs> เราก็พูดแบบภาษาบ้านๆเลยนะ ไม่ต้องอ้อมค้อมนะ
พยาธิแกมองไม่เห็นแล้วมัน
พยาธิมันตายหมดแล้วไก่กินหมดแล้วมันอื้อออกแต่เมื่อคืน ดีแล้วเอายาถ่ายพยาธิช่วยได้ออกไวๆหายแล้วแหละ ดีแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายน้องโชคชัยมั่งเขาไม่ได้ถ่ายเลยปีนี้ ปีนี้ยังไม่ได้ถ่ายพยาธิเขา
เออว่ะกินแล้วเว้ย
กินแล้วเมื่อคืนมันปวดท้องอยู่เนาะมันยังไม่ออกเนาะ
ก็ตัดต้นไม้ให้กิน
มันมาท่านออกเนาะอากธรรมดาเฮ้ย ช้างมันกำลังยึงกำลังปวดท้อง <laughs> ยายอุถ่ายรูปนี่ถ่ายเอาน้องดอกคูณนี่ไม่ค่อยสบาย ไอ้เตราะ ไอ้เตราะ พอดีแค่2 วันเองเป็นแค่2 วันดีหน่อย หายแล้ว เป็นยังไงมั่งพี่ควาน น้องดอกคูณ
หายแล้วละกินแล้วไม่เป็นไรแล้วล่ะ
ยายไม่ให้ไปเลยนะเมื่อวาน
แต่ก่อนนะกลัว
กลัว
แต่ทุกวันนี้รู้แล้ว
ยังไง รู้เขาเลยใช่ไหม ยังไงทำไมถึงกลัวแต่ก่อนทำไมถึงกลัว
ก่อน
เรา
กลัวแล้วนะ
ช้างน้อยเนาะ อันนี้เขาก็8 ขวบแล้ว
ทีนี้ ประสบการณ์สูงแล้วไม่กลัวแล้ว
มีประสบการณ์และในการเลี้ยงดูช้างน้อย ยายก็ไม่ให้พี่ควานไปนะเมื่อวานนะคะเพราะว่ากลัวน้องจะเป็นแรงเพราะเขาว่าเคยเป็นแรงเป็นถึงขั้นมาเดินไม่ได้ก็เลยว่าไม่ต้องไปหรอก อยู่ช่วย
วันนี้ไม่ไป
ดูกันก่อนเดี๋ยวพรุ่ง
ให้คนอื่นเขาไปแทนวันนี้
ให้คนอื่นเข้าไปแทนวันนี้ก็มีนะคะ มีผู้ใจดีเขาเหมาสับปะรดกันไป ให้น้องช้างอยู่วัดก็เลยได้พอมีงาน วันนี้ไม่อาบน้ำใช่ไหมกิน
ไม่อาบไม่อาบกินเฉยๆ
ไปกินน้ำเฉยๆยังไม่อาบน้ำนะคะวันนี้ รอดูตอนเย็นก่อน
ไป
ถ้ากินดีขึ้นปกติขึ้นก็อาบน้ำได้
มา ตาแข็งนะ แข็งแล้วนะ
ไม่แข็งไม่แข็ง มันก็นิดๆนะไม่เท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นแค่2 วัน
แข็งอยู่นี่ขาซ้าย
แข็งขาซ้ายแข็งนิดๆ
เห็นไหม ขาหน้า
ขาหน้าใช่ไหมคุณนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขาหน้าข้างซ้ายจะแข็งนิดนึงเพราะเขาเป็นแค่2 วัน ที่ควานเคยบอกว่าถ้าเป็นเนี่ย ปกติที่เอามาอยู่ด้วยใหม่ๆถ้าเป็นแล้วจะเดินไม่ได้เลย ขาทั้งสองข้างเขานี่จะแข็งนะคะถ้าเขาเป็นมากๆแต่งวดนี้ดีหน่อยเป็นแค่2 วันไม่เท่าไหร่ เพราะว่าหนูรู้
วันนี้เป็นหนัก
นะ
วันนี้
ใช่เหรอ
ก็ไม่เคยเห็นขี้มันแตกขนาดนี้
ก็ใส่ยาไปด้วยเด้ ใส่ยาถ่ายไปด้วยมันก็เลยถ่ายเยอะแต่ว่ามันดีแล้วมันออกไว ออกไวมันก็เศร้าไวมันบอกแข็งโต ก็นับว่าดีอยู่ คราวนี้หนูก็จะยืดตัวโตเป็นสาวสวัสดีค่ะน้องดอกคูณขอรายงานตัวนะคะไม่เคยถ่ายให้ดูเป็นจริงเป็นจังเลยน้องดอกคูณเรานี่ สาวน้อยนี่ไม่มีอะไรมากมายประวัติก็ไม่มีอะไรมากมายตามภาษาเด็กน้อยเด็กน้อย นะคะ ดีแล้วลูก หายแล้ว ไม่เป็นไร คราวนี้พี่ควาญ
ก่อน เดี๋ยวบายบายพ่อตัด
เออ เดี๋ยวเนี่ยพี่ควาญก็ไปไหนก็ไม่ต้องห่วงแล้ว วันนี้คุณยายก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดจับตะไคร้ กดกระดิ่ง เพื่อความแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ